ถ้าเราเริ่มเห็นกระหล่ำประดับเขาเปลี่ยนสีนี่เนาะก็หมายความว่าตอนนี้อากาศเย็นลงค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ตุลาคมค่ะ ที่อังกฤษเนี่ยก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ จากสีเขียวนะคะเขาก็เปลี่ยนเป็นสีครีม อย่างต้นนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง มีสีสันที่สวยงามค่ะ ถ้าเราดูสวนโดยรวมเนาะก็เหลือประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นต้นของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็เหลืออะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีกระหล่ำประดับเราปลูกไว้ประดับไว้ช่วงอากาศเย็น แล้วก็มีต้นกล้วยแล้วก็ยอดชโยเต้อยู่นิดหน่อยค่ะ เราก็ปลูกกระหล่ำประดับไว้ประดับในช่วงที่มีอากาศเย็นค่ะ อันนี้เราได้เพาะจากเมล็ดเนาะ แล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสวยงามละค่ะ อย่างตรงมุมข้างหลังที่เห็นนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ อันนี้ก็ทนหนาวเหมือนกัน แต่เขาไม่ชอบน้ำค้างแข็งหรือหิมะหรือเหมยขาบนะคะ ก็ประมาณสักเดือนหรือ2เดือนเราก็คงตัดครึ่งเนาะ แล้วก็เอาผ้าคลุมเอาไว้ป้องกันอากาศหนาว ก็ประมาณปีหน้าเนาะ ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม เขาก็จะเริ่มจะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่นะคะ เขาก็ทนหนาวดี กล้วยนี้เขามีชื่อพันธุ์ว่ามุสาบาสจูค่ะ ใกล้ๆต้นกล้วยก็เป็นยอดชโยเต้ อันนี้ก็ทนหนาวนะคะ ก็มียอดให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คงจะเก็บถึงประมาณช่วงที่มีเหมยขาบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกรีนเฮาส์ค่ะ เราก็มีผักเก็บไว้ 2-3 อย่างค่ะ เรามาเริ่มตรงประตูทางเข้าของกรีนเฮาส์หรือเรือนกระจกค่ะ อย่างที่เห็นนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราปลูกตะไคร้ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเลยเนาะ เราก็เก็บไว้ในเรือนกระจกค่ะ เนื่องจากยังหนาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็เก็บเขาไว้แบบนี้ค่ะ ในกระถางแบบนี้เนาะ พอถ้าหนาวจริงๆเนี่ย เราก็จะหาผ้าปลูกผักมาคลุมนะคะ ก็จะช่วยป้องกันอากาศหนาว ก็มีตะไคร้ไว้เก็บทานหน้าหนาวได้ด้วยค่ะ ใกล้ๆก็เป็นสะระแหน่ ช่วงนี้ถ้าใครจะปลูกผักก็ลองปลูกผักสลัดก็ได้ค่ะ อันนี้เราได้ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็เก็บทานใบได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัด เขาก็จะโตไม่เยอะนะคะ โตได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ยังดีเนาะได้เก็บทานใบได้ค่ะ แล้วก็มี กล้าของดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งปักชำของดอกไฮเดรนเยียค่ะ เราก็เก็บไว้ในเรือนกระจกด้วย ก็มีดอกไม้อื่นๆด้วยนะคะ ก็มีต้นมะกรูด แล้วก็มีดอกฟิวเชีย อันนี้เป็นกิ่งปักชำ แล้วก็เก็บ เขาไว้ในเรือนกระจกค่ะ อากาศข้างนอกหนาวเนาะ กลัวเขาจะตาย ก็มี กิ่งปักชำโรสแมรี่ที่เราปักชำเองค่ะ ถ้าใครมีกรีนเฮาส์เนี่ยก็ช่วยขยายระยะเวลาในการเก็บพริก เราก็ปลูกพริกไว้ในเรือนกระจกนี้นะคะ ตอนนี้ก็เก็บทานได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนมากเขาก็เริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้เป็นพริกอาปาเช่หรืออาปาชีเป็นพันธุ์ผสมเนาะ ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแบบเราเนาะ ในเรือนกระจกเล็กๆกันนะคะ แล้วก็ปลูกพริกต้นเล็กๆ แต่ว่าเขาดกกันนะคะ อันนี้อร่อย คล้ายๆกับพริกขี้หนูเลยค่ะ รสชาตินะคะ เอาผัดกับกะเพราก็อร่อย ทำน้ำพริกน้ำปลาก็อร่อยค่ะ ก็มีพริกอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นพริกที่เราซื้อมาทาน2ปีก่อนนะคะ แล้วก็เก็บเมล็ดมาเพาะเนาะ เขามีชื่อว่าฮาบาเนโร่ค่ะ อันนี้ก็เผ็ดกว่าพริกขี้หนูประมาณ2เท่า ทำซอสพริกก็ได้นะคะ ทำกับข้าวก็ได้ผัดใส่เนื้อก็อร่อยค่ะ แต่จะเผ็ดแล้วก็ฉุนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ ออกดอกออกผลดี อันนี้ก็จะเป็นพริกฮาบาเนโร่ทั้งหมดเลยค่ะ ให้ดูด้านล่างนะคะ อันนี้ ดกนะคะ ถ้าเราทานไม่ทันเนี่ยเราก็เอาไปตากแห้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำพริกป่นเก็บไว้ทานนะคะ ปีที่แล้วเราก็ทำพริกป่นเก็บทาน อันนี้ก็เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเขาเรียกว่า Carolina Reaper ค่ะ Greenhouse ของเราเล็กหน่อยนะคะ ถ่ายภาพก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ อันนี้พยายามถ่ายไกลๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็ ปลูกในกระถางแล้วก็วางไว้บนชั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะ สำหรับกระเพราในต้นเดือนตุลาคมก็จะมีสภาพประมาณนี้นะคะ ก็เหลือให้เก็บไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็สิ้นสุดฤดูปลูกแล้วเนาะ ต้นนี้เนี่ยก็พอเก็บไปทานได้ค่ะ ก็เอาไปปรุงอาหารได้ก็มียอดเล็กๆอยู่ให้เก็บ พอทานได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเรามาปลูกใหม่ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย เราก็มีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ ก็เป็นผักที่เราปลูกในช่วงฤดูร้อนค่ะ ก็มีฟักทองแล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้เราก็เก็บไว้ในที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็ที่ไม่หนาวจนเกินไป หมายความว่าไม่มีเหมยขาบหรือน้ำค้างแข็งนะคะ ผักของเราก็สามารถเก็บทานได้ในช่วงฤดูหนาวค่ะ สำหรับพริกที่เราปลูกไปเนี่ยเนาะ เราก็จะเอาไปตากแห้งค่ะ บางส่วนก็จะตากแห้งแล้วก็ทำพริกป่นค่ะ สำหรับคนปลูกดอกแกลดิโอลัสค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเก็บหัวไว้ปลูกในปีหน้าค่ะ ในการเก็บหัวดอกแกลดิโอลัสเนี่ยเราทำ2อย่างนะคะ พอดีตอนนี้เนี่ยเป็นต้นเดือนตุลาคมแล้วเนาะ บางทีเนี่ยเราก็ขุดหัวที่มีใบสีเขียวออกมา ใบยังไม่เป็นสีน้ำตาลเนาะ เราก็ขุดหัวแบบนี้ออกมานะคะ แล้วก็มาตากให้แห้งนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายแบบนี้นะคะ เราก็ผึ่งในที่ร่มเนาะ หรือวันไหนถ้ามีแดดเนี่ยเราก็เอามาตากแดดก็ได้ ผึ่งให้แห้งนะคะ จนใบเขากลายเป็นสีน้ำตาล เราถึงจะมาทำความสะอาดแล้วก็ตัดหัวออกมานะคะ สำหรับแบบที่2เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็รอให้ใบเป็นสีน้ำตาลก่อน นะคะ หรือว่ารอให้มีเหมยขาบ หลังจากมีเหมยขาบแล้วเนี่ยใบข้างบนเขาก็จะตายเนาะ เราก็ขุดหัวออกมานะคะ แล้วก็เอามาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ วิธีทำความสะอาดค่ะ พอใบเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดง่ายๆค่ะ เราก็ ตัดก้านดอกออกนะคะ ให้เหลือประมาณสัก1นิ้ว1นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดออก ใบต้องกลายเป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ ตัดออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็มาแยกหัว นะคะ แยกหัว ถ้ามีหัวเล็กๆนี้เราก็เอาออก แล้วก็เอาออกนะคะ แล้วก็ดึงส่วนที่เน่าออก พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้หัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่นี่มีพิเศษหน่อย ถ้าเราดูด้านล่างตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เป็นหัวดอกแกลดิโอลัสเก่าที่เราได้ปลูกไป อันนี้เป็นหัวใหม่ที่ออกมาในภายหลังนะคะ นี่หัวเก่า เราดึงหัวเก่าออกนะคะ อันนี้เราดึงออกทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใหม่ หัวเล็กๆเราก็เก็บไว้เพาะในคราวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหัวเล็กๆเราก็เก็บออกมา นี่ค่ะ อันนี้หัวที่เราได้ อันนี้เนี่ยเราก็ตากให้แห้งสนิท ถ้าฝนตกอากาศไม่ดีเนี่ยเราก็ผึ่งในร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะ อันนี้เราก็เก็บไว้ปลูกในปีหน้าได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นหัวดอกกลาดิโอลัสฟรีๆค่ะ ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนก็เป็นเวลาที่เหมาะสมในการปลูกหัวดอกทิวลิปค่ะ ก็หาซื้อได้ตาม Garden Center นะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาเยอะเลย ยังไม่มีเวลาปลูกเลยค่ะ คงประมาณอาทิตย์หน้าเนาะก็จะปลูกลงในกระถางค่ะ ถ้าคุณอยู่ใน UK นะคะ อยู่ในอังกฤษเนาะ ก็ลองไปดูที่ร้านนี้ค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ เราไปซื้อมาร้านวิลโก อย่างที่เราซื้อมานี้10หัวก็ราคา2ปอนด์ค่ะ งานอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ ถาดกระถางที่เราได้เพาะกล้าผักไปเนี่ย เราก็ล้างทำความสะอาดตากให้แห้งเนาะ เราก็พร้อมที่จะเพาะในปีหน้าค่ะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการปลูกกระเทียมเนี่ย ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกกระเทียมค่ะ จะปลูกลงในดินก็ได้ หรือจะปลูกในกรีนเฮาส์ก็ได้นะคะ ถ้าอากาศไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็ปลูกในถาดหลุมในกรีนเฮาส์ค่ะ พออากาศดีเนี่ย เราก็เอาออกจากถาดหลุมเนาะไปปลูกลงในดินค่ะ งานอีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถทำได้ในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ คือการทำปุ๋ยหมักเองค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการทำปุ๋ยหมักเองนะคะ เราเรียกว่า Garden Compost นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราก็เอาขยะจากสวน ขยะในครัวเรือน เศษใบไม้ใบหญ้านะคะ แล้วก็เอามาใส่ในถังหมักปุ๋ยปิดฝานะคะ เขาก็จะเน่าสลาย หลังจากที่เน่าสลายแล้วเนี่ย เราก็เอามาปรับปรุงดิน ปลูกผักผักก็งาม ปุ๋ยฟรี แถมลดขยะบนโลกด้วยค่ะ ช่วงนี้คลิปปลูกผัก คลิปเพาะเมล็ดผักเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าสิ้นสุดฤดูปลูกแล้วเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกใหม่ในปีหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาชมคลิปมาให้กำลังใจ รักษาสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ